อุทยานดอยกาดผี นี่นะ ทางเข้า3 กิโล ตอนนี้ ค่ำแล้ว
ดูเวลาดิ
แล้วก็เวลาก็6 โมง แล้วใช้แผนที่1 2 ตอนนี้ จะเอายังไง หาที่นอนตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้ต้องเดินหน้าเท่านั้น
ถอยหลังไม่ได้แล้ว
ถอยหลังไม่ได้แล้ว หวังว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาคงสวยงาม
ดีนะเป็นถนนคอนกรีต
โอ้โหเล่นเผาตรงนี้อย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
ถนนดีอยู่นะ
เลี้ยวขวา
เรียกป้าย
เข้ามาหน้าฝนนี่ลื่นมาก
หน้าฝนก็ต้องเดิน
อีก 600 เมตรวิ่งตรงต่อไป
ไอ้เน็ตเขาก็แรงอยู่นะ
มีสัญญาณโทรศัพท์นะที่นี่
เออเมีย
เออ
โอ้ตาย
ถนนเดี๋ยวคอนกรีตสลับลูกรัง
ป้าขี้ฝุ่นเข้ามา
นี่เมื่อก่อนถ้าเป็นฝนตกเนี่ยลื่น
โหยคิดหรอว่าเราไม่ได้ไปสูบควันอันเนี้ย <laughs> โอ้ยเนี่ยนี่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 ควันอันเนี้ยโอ้โห
ไม่รู้
ดูภูเขาสวยมาก แต่เสียอยู่อย่างเดียวนะว่าเขาเผาตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ออฟรถ ถนนก็ลูกรังสลับคอนกรีต
โอ้
เนี่ยคนเผาคนเนี้ยเขาจอดรถอยู่เนี่ย
ทุลักทุเลเออนี่คนเผาเนี่ยตำรวจมาจับเลย ไม่ใช่หรอกนะแหม
เนี่ยมีใคร
คนเผามันอยู่ข้างล่างนู่น คนเผามันอยู่ อุ้ยนี่มีกรุงเทพมีอยู่ตรงนี้บ้านเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้ย
โอ
ลูกรังสลับคอนกรีตอ๋อที่เขาบอกอะ
้ โอ้โห
มีทั้งลูกรังมีทั้งคอนกรีต
นี่นะ
นี่เป็นกระจก
เขาเผา
ไม่เห็นมันมีฟิล์มมืด
เขาเผาควันมันจะเข้ามาในรถ กลิ่นมันแรง3 กิโลเนี่ยใช้เวลากี่นาที หลายนาทีนะเนี่ย10 กว่านาที อายา
ลูกรังสลับคอนกรีต
อย่าบอกนะว่ามันนอนบนสันเขาอันนั้นน่ะ
ใช่
<laughs> พระเจ้ากล้วยทอด
อยู่แต่ว่าอยู่บนสันเขาอะ
จะทอดกล้วยสักกี่อันดีวะเนี่ย โอ้โหเด็กดอย
วิ่งตรงต่อไป
ทางไหนมา
วิ่งตรงต่อไปขึ้นไปตรงนู้น
ชิดขวา
อันนี้
ซ้ายหรือขวา
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เหรอน่าเป็นอันนี้นะ
มั้ง ถามเขาก่อนดิ เปิดกระจกถามเขาเลย
ทางนี้แหละ
เออไปไป
ถนนใหญ่ๆอยู่นะ
โอเคโอเคไป
<laughs> เขาวิ่งมาได้แล้วก็ต้องวิ่งไปได้
อีก 600 เมตรเลี้ยวขวา
โอ้โหมันหักศอกพ่อ
ถนน อาจืออาจือนั่นรูอะไรอ่ะ
จื้อ นี่นี่นี่รู้ <laughs> มาถามว่าดูอะไรใช่ไหม มาถามว่าดูอะไรใช่ไหม
เออเออ
<laughs> ก็ทางลงอีกทางหนึ่งไง โอ้โห ถามพี่เขาคนนี้ดิ
ทางนี้แหละก็แผนที่มันก็บอกอย่างเงี้ย
เออไปถ้าเธอมั่นใจไป <laughs> นี่ไงยุ้งข้าวเขา
เนี่ย ตรงเนี่ยเข้าไปนอนอย่างนี้ได้ไหม
นี่ยุ้งข้าว ยุ้งข้าวนะ
นอนไม่ได้ดิ
มีข้าวนะเขาปิดอย่างเงี้ยคือมีข้าวนะ
เขาไม่ให้นอน อ๋อ
อืม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เนี่ยทางลูกรัง
ดูนี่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  นี่นี่นี่ทางนี้ สุดยอดอ่ะ โอ้ย จืด เงยเงย อันนี้มันออฟรถแบบไอ้นี่เลยนะเนี่ย
ใช่ไง ถ้าฝนตกนี่ต้องขับสี่เท่านั้น
เหรอ
อืม
ฝนตก นี่ตะกี้เราอยู่ตรงนู้น มองทะลุควันไฟ เนี่ยมาทางเนี้ย มืดตื้อๆเลย
ยังดีไหมไม่ค่อยเปี่ยวหมู่บ้านเยอะ
มีคนวิ่งไปวิ่งผ่านไปผ่านมาเนาะ
คนเยอะ เออ ไม่เปี่ยวนะ ข้างนอกหนาวมากเลย20 องศา
เนี่ยหักเร็ว
ทางไหนอ่ะ
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
อ้าว ไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าอันนี้ตรงนะแต่อันนี้ให้หัก อย่างนี้
เลี้ยวขวา
เอาแต่อันนี้ตรงเห็นไหม
ที่ที่พาให้มันไปอันโน้นจุดชมวิวอะไรสักอย่างอ่ะที่ดอยกาดผี
อ๋อจุดชมวิว
แต่ที่กลางเต็นท์คือตรงนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงอ่ะเดี๋ยวก็เชื่ออากูก่อน
เออ
เชื่อ
เชื่ออากูกว่าอากู
ทีนี้เราจะถอยยังไงอ่ะจะเลี้ยวขวายังไงอ่ะ
หักหัวไปทางนู้นนี่แล้วก็ตูดมาตรงนี้
เดี๋ยวถอยใหม่
ไม่หักหัวแล้วก็ตูดไปทางนี้สิเพราะว่าเขาทำวงกลมไว้อยู่เห็นไหม
จะดู คือจะดูลายใหม่ว่าเราต้องเลี้ยวยังไง
ไม่ต้องดูแล้วป้าหมุนไปเลย
อ๋อหมุนเลยเหรอ
เออหมุนเลย จะดูทำไมทำเพื่ออะไร
ก็ถอยอย่างนี้เหรอ
เออเขาทำไว้อย่างเงี้ย พ่อมันหักศอกเลย เขาทำไว้เพื่อที่ว่าให้เลี้ยว เข้าไปตรงนี้เลยเนี่ยสัก โอ้โหตาย เอาล่อไปกี่รอบ มายาวเลย ยาว นี่ก็พ้นแล้ว
แต่มันไม่น่าจะลำบากอย่างนี้นะแต่เขาไม่มีป้ายเขียนว่าให้มาทางนี้นะ เราก็ไม่แน่ใจว่ะ
เออไม่แน่ใจเราทำไง
เดี๋ยวรอชาวบ้านขามา มองชาวบ้านก่อนละกัน
เส้นทางตอนนี้แบบทุลักทุเลมาก อีก900เมตร950เมตรถึง
อืม
ใช้เวลา4 นาทีถึงมันบอก ถึง6:16 นาที โอ้โห
ก็จริง ก็จริง
จะเอาของดีๆก็ต้องแบบทุลักทุเลแบบนี้
ดีนะอาบน้ำมา
โอ้โหเดี๋ยวอาบน้ำมาแล้วตะกี้ไม่งั้นนี่เน่าทั้ง <laughs> ไม่รู้จะเน่ายังไงแล้วแหละ
มันมีแคบตรงนั้นหน่อยตรงนี้มันกว้างหน่อยก็ยังชั่ว
อีก800 เมตร
เอาวีนี่กดตรงนี้ให้มันมี
800 เมตร700 เมตร750 เมตร จะเอขึ้นมาสวยเลย
มันมืดเลย เห็นอะไรอ่ะมืดเต็มไป
ไม่เห็นค่ะ แต่เห็นความกลัว
อีอย่างนี้มันไม่มีถนนอ่ะ
เออไม่มีตายเราไปได้ไงเนี่ยไม่งงอ่ะเนี่ย
เอามาถ่ายดูตรงนี้ไม่มีถนนแล้ว
นี่ไม่มีถนน
ถูกเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ยังมีถนนกว้างอยู่นะ
โอ้โหพระเจ้ากล้วยทอด โอ้ ดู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 
อีกกี่เมตร
550 เมตร ถามคำว่าอีกกี่เมตรนี่เมื่อไหร่จะถึงสักทีวะ
ทำไมมันยาวแบบเป็นกิโลเลยวะ
โอ้ ดีนะว่ายังมีเน็ตอยู่นะเนี่ย
มันอยู่สูงไงสัญญาณเน็ตมันเลยไม่บัง
อุ้ยเน็ตก็ไม่มีนะ <laughs> ตายแล้วมันบอกจริง เชื่อใจจริงๆได้จริงๆเหรอ
ตอนนี้ไม่มี
โอ้ยอันนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีถนนแล้ว
ถนนแล้ว
โอ้ยเข้าไปในป่ามันก็คงงงนะว่าโอ้โหนี่สองคนนิ่งไปได้ไงวะ น่าลุ้นมากเลยตอนนี้เออปิดหน่อยกระจก อีก400 เมตรอีก1 นาทีถึง อีก1 นาทีข้างหน้านี้จะเป็นยังไง โอ้โหสุดยอด อืม อืม ถ้าไปที่นู่นอาจจะกางเต็นท์แล้ว
ไปที่เรื่องป่านนี้ก็ได้กินข้าวแล้ว
เราจะกินข้าวกี่โมงไม่รู้นะเนี่ย สงสัยนอนท้ายรถแน่เลย ตอนนี้ไปเลิกที่ดีๆมันเลิกไม่ได้แล้วตอนนี้มันไม่เอาแล้วมันก็ไม่มีที่นอนนะ
ปิดคลิปแล้วถ่ายสั้นๆนี่
อีก200 เมตรเลี้ยวซ้าย
เอออีก200 เมตร1 นาที
ขอให้มันนำถูกเถอะอากูเนี่ย
เออถ้ามันถูกก็ดีถ้ามันไม่ถูกนี่ทำไงล่ะ ไม่ถูกเราก็นอนตรงแถวนี้แหละ นอนไหม
อืม
<laughs> สิ่งที่น่าลุ้นที่สุดก็คือค่ำแล้วแน่สิ
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เฮ้ย เฮ้ยเจอแสงไฟแล้วเจอธงชาติด้วย
อุ้ยเจอแสงไฟแล้วอุ้ยเจอธงชาติด้วยอุ้ยดีใจดีใจ
ถึงแล้ว
โอ้
เฮ้ยดีไงป่าย
โอ้
อุทยานวนอุทยานดอยกาดผี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยดีใจดีใจดีใจ โอ้ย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  โอ้ย
เอ้ยเจอเจ้าหน้าที่แล้ว
โอ้ยดีใจโอ
โอ้ยปวดหลังมากเล้ยอ่ะโยกจนปวดหลังเลยอ่ะ
ยปวดหลังมากเลย
เอาหน้าเข้าดีกว่าเนอะเอาหน้าเข้าเดี๋ยวได้เอาของใช้ อ๋อ มากางเต็นท์ครับ จอดตรงไหน อ๋อ
นี่ มาถึงเวลา โอ้ยลงมาก็เย็นมากแล้วอ่ะ นี่มีร้านอาหาร ถอยรถมาได้ไหมอ่ะ วิวสวยมากเลยอันนี้วิวตอนกลางคืน นี่เรามีเพื่อนอยู่นะ มาถึงนี่ จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ไหน
ไม่เห็นอ่ะใครส่องให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปครับ ลองเอาไฟฉายเข้าไปส่องหลังประตูดูครับนี่ฮะไฟฉาย
ไหน
ไปเจอตัวเริ่มเลยฮะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งวิ่งหนีออกมา
เฮ้ยปวดฉี่ว่ะ
ไหน
แล้วที่ฉี่อยู่ไหน
เดี๋ยวปิดประตูดูฮะที่จริง
หันขึ้นดิ
เอ๊ะไอ
มันอยู่ไหนอะเมื่อกี้โอ้ยยมันอยู่ตรงนี้ เริ่มกลัวแล้วอยู่ข้างหลังประตู เฮ้ยใครก็ได้เข้าไปก่อนดิ
ตกกระจายหมดเลย
น้องยีราฟที่เข้าไปก่อนก็ได้ครับ
เอ้ย
เฮ้ยเข้าไปขอแล้วเข้าไปถ่ายภาพมา
เฮ้ย ถ่ายให้เต็มๆเลยเว้ย เจอแล้ว
เห็นยัง
อุ้ยอันนี้เอาไปขายได้เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย
ไม่ได้
ยามเช้า ไม่ได้ดูนาฬิกาเลยว่ากี่โมง แต่ว่าตอนนี้ นะ สวยมากเลย มันรถเขาจะขึ้นไปข้างบนขึ้นไม่ได้ ติด ติด ดูนะลมมันลมแรงมากมาก เต็นท์นี่มันจะปลิวให้ได้ ไม่ยอม โอ้ยเดี๋ยวมันเอาตุ๊กตาออกมา นี่มันมองไม่เห็น มันมืดตื้อๆฟ้ากี่โมงแล้วอ่ะ
6 โมง
6 โมงเหรอโอ้นี่6 โมง
ให้มันต้องเปิดไม่ให้มันต้านลม
เดินทางกลับกันหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่คน บิว ก็ งั้นๆอะแต่ลมแรงมากเลยคืนนี้โหเสียงป้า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  อันนี้ขากลับแล้ว ถนนกระดุกดุกหลัง
ถนนออฟโรด ออฟโรดไม่กี่โลนะประมาณ 3-4 โล5 โล แต่มันจะชันหน่อย
อันนี้ทางแคบตรงคดเคี้ยวเมื่อวานนี้เลย
เอ้ย เอ้ยเราต้องขึ้นทางนู้นหรือ
ไม่ใช่นี่แหละนี่เนี่ยทางนี้ทางนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมทางนี้เหรอ
เชื่อไปดิ
ถูกแล้วใช่ไหม
จำได้ ถูกแล้ว
มีทางซ้ายไปดิ ส่องไปดูดิส่องกล้องไปดู
เนี่ยเมื่อวานนี้ที่เรามาติด
เออที่เรามากำลังติดตรงเนี้ย
เมื่อวานนี่ไง
มันจะไปทางไหน
ไม่หมุนล่ะ แต่เขาหมุนกันตรงนี้นะแต่ป๋าไม่ยอมหมุนน่ะดูดิ เนี่ยล้อเขาหมุนกันตรงนี้นะดูดิ ดูนี่หมุนยังไม่พ้นเลยลูก
ไม่พ้น
มันยาวเกินใช่ไหม
เออ
โอ้ยเอา ชนเลยโอ้โห
ยัง
เหม็นอะไรวะเหม็นข้าวปั้น <laughs> ข้าวปั้นปั้นจี ข้าวปั้นจีตีท่อนล้อมัน โอ้มีไม้ยาบางห้ามจะมา ยาแก้สมานไผแผล นี่ลงมาในหมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านอะไรอะพ่อ
ไม่รู้อะ หมู่บ้านชาวเขา
มันเสาเก่า
อะไรไม่รู้
นี่หมู่บ้านเนี่ยเล็กๆอยู่ในหุบเขา เป็นลำไยใช่ไหมเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
โรงเรียนเด็กดอย
เนี่ยโรงเรียนเด็กดอยอยู่นี่ จะยุบแล้วมั้ง ไม่มีเด็กไปเรียนแล้วเนี่ย
อ้าวไม่เห็นมีใครมาเรียนเลยวันนี้เขาไม่เรียนกันหรอ
วันนี้วันอะไรอ่ะวันปีใหม่
วันนี้วันอังคาร
จะหยุด
ยังไม่ถึงมันปีใหม่เลย
เรียนหรือเปล่า นี่หมู่บ้านวาววี
บ้านวาวี
วาววี ชื่อเหมือนของชื่อเหมือนวีเลยอ่ะเนี่ย
สูง สูงสุดนั่นคืออะไรอ่ะ
ชื่อหมู่บ้านเนี่ยซึ่ง
สูงสุดน่าจะเป็นโรงเรียนเขา
ก็ น่าอยู่อยู่นะ เชียงไฮ้
โอ้ยหมู่บ้านคนจีนวาวีเนี่ยจีนห่อ
หมู่บ้านคนจีน เนาะ
เออ เขาติดภาษาจีนเลยไง
อยู่ในหุบเขาแบบนี้น่าอยู่
หมู่บ้านจีนห่อ เซเว่น
โห มีเซเว่นด้วยอ่ะเนี่ยเซเว่นเนี่ย
เอาเลยเซเว่นไหม แล้วก็มีปั๊มน้ำมัน
เซเว่น 100 เมตร มีปั๊มเนี่ย
นี่ปั๊ม
เนี่ยปั๊ม เอาเหรอว่าจะเข้าเหรอ
ไม่
เข้าแล้วเบรกทำไมอ่ะ
เข้าไปดู
เออดูทำไมเล่าเออ
อันไหนเซเว่นน่ะ เซเว่นน่ะ
ไม่มีไปอีก100 เมตรข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ เนี่ยส้ม
อันนี้ก็ส้ม ส้มนี้น่ากินกว่าตะกี้
ร้านกาแฟ อ๋อที่เขามากินข้าวกินหาข้าวกินกันอย่างตรงนี้ก็ได้
หมู่บ้าน มีเซเว่น
ในเซเว่น ไม่เห็นมีเลย
ตะกี้มันเขียนบอกว่าอีก100 เมตรแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้คิด
อยู่ในหุบเขาออกจากหมู่บ้านแล้ว
เนี่ยทางออกหมู่บ้าน
เหมือนชื่อวีเลยอ่ะหมู่บ้านนะ อะไรไม่ทัน เจดี เจดีลากอง เขียนอยู่ในป่ากำลังมาสร้างแล้วเนี่ย จะทำเป็นสถานที่แบบนี้เนาะ ปฏิบัติธรรม
หน้าเป็นต้นกาแฟ เนี่ยพวกนี้เป็นต้นกาแฟละมั้ง
แล้วเนี่ยสองคนที่เขาก็แซงป้าแล้วเห็นไหม
เอาจอดฉี่ก่อนก็ได้
จะเสียเนี่ย ทรายอยู่ตรงนี้